สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาคั้นส้มกันนะคะ ก่อนอื่นเลยใส่ถุงมือเป็นอันดับแรกเลยนะคะ แล้วสิ่งที่ทำต่อไปก็คือนะคะ เขียงค่ะ เขียงนะคะ หยิบเขียงมาแล้วก็ส้มนะคะ ส้มเราล้างเรียบร้อยแล้ว ส้มนะคะล้างเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาทำการหั่นนะคะ หั่นเพื่อจะ ขั้นตอนต่อไปก็คือคั้นนะคะ ก็หั่นส้ม หั่นส้มนะคะ นี่มีดคมมากนะคะ มีดคมมากบอกเลยนะคะ หั่นส้มแล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาดูกันนะคะ เขาบอกว่าหนึ่งโลเนี่ยมีประมาณสิบแปดลูก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสิบแปดลูกเนี่ยจะสามารถคั้นได้กี่ขวดนะคะ ขวดของเราใช้ขวดหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีค่ะ อ่านี่สองลูกแล้วนะคะ ลูกที่สาม ลูกที่สี่ ลูกที่ห้านะคะ อันนี้ส้มวันนี้เราจะมีส้มนะคะ โลละสามสิบนะคะ เป็นโลส้มสีนี้ แต่ถ้าเป็นสีนี้ค่ะ เนื่องจากเปลือกเขาจะสวยหน่อย อันนี้ราคาจะสูงขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นโลละสี่สิบนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าส้มหนึ่งโลสิบแปดลูก อ่า เทใส่ขวดหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีได้กี่ขวดนะคะ อ่ะ อันนี้กี่ลูกนะคะ ห้าลูก หกลูก เจ็ดลูกนะคะ แปดลูก เก้าลูกค่ะ สิบลูก สิบเอ็ดลูก สิบสองลูก สิบสามลูก สิบสี่ลูก สิบห้าลูก สิบหก ระวังนะคะ ระวังมีดนะคะทุกคน สิบหกลูก สิบเจ็ดลูก อ่ะ สิบแปดลูกนะคะ สิบแปดลูกครบแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า สิบแปด ลูกเนี่ยคั้นได้นะคะ กี่ขวดในขวดไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบซีซี อ่ะ ทีนี้เรามาคั้นกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ หยิบที่คั้นมาค่ะ หยิบที่คั้นมานะคะ แล้วก็ใส่ถ้วยตวงที่จะเตรียมคั้นนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่เลย อ่ะ นี่เลยค่ะ เวลาหั่นใส่ถุงมือนะคะ เวลาคั้นก็ใส่ถุงมือเช่นกัน ทีนี้เราจะใส่ไอ้นี่ค่ะ ตะแกรงนะคะ ตะแกรงเนี่ยใช้เพื่อสำหรับกรองเม็ดนะคะ กรองเม็ด กรองเม็ด นี่ค่ะ นี่เลย อ่ะ นี่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ลูกที่หนึ่ง นี่นะคะ จะมีตะแกรงไว้รองนะคะ เพราะว่าเวลาดื่มจะแบบ เวลาไม่มีเม็ดมันก็จะดื่มง่ายนะคะ อ่ะ ลูกที่สองค่ะ ลูกที่สองกันไปเลย ค่ะ ลูกที่สามค่ะ ที่สาม ลูกที่สี่ค่ะ ลูกที่สี่แล้วนะคะ ลูกที่สี่ ลูกที่ห้าค่ะ ลูกที่ห้า ลูกที่หกค่ะ ลูกที่หกนะคะ ระหว่างนี้ตัวกรองนะคะ ลูกที่หก ลูกที่เจ็ดค่ะ เจ็ด ลูกที่แปดนะคะ อ่า เดี๋ยวหยุดไว้ที่ลูกที่แปดก่อน พอหยุดที่ลูกที่แปดเสร็จแล้วนะคะ ระหว่างนี้ตัวกรองมันจะตันนะคะ ตัวกรองมันจะตันนะคะ ตัวกรองมันจะตัน ทางร้านเรานะคะ ก็ใช้ช้อนนะคะ เนี่ยค่ะ ขูดอะค่ะ ขูดเพื่อให้น้ำนะคะ ลงไปในตัวกรอง แล้วก็จะเหลือเป็นเนื้อส้ม แล้วก็เม็ดส้มนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ถ้าใครไม่ติดนะคะ บางคนแบบว่าชอบก็จะจะทานก็ได้นะคะ แต่ของเราคือคือเราจะแบบขูดอะค่ะ ขูดออกนะคะ แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นลักษณะนี้ เนื้อส้มและเม็ดส้มนะคะ เราก็จะทิ้งเลยนะคะ ทิ้งเลยค่ะ ทิ้ง ทิ้งนะคะ เพราะว่าเวลาแบบเหมือนทานเราก็อยากให้มันแบบ smooth เนื้อไม่มีการสะดุดนะคะ ทีนี้อ่ะต่อไปนะคะ แปดลูกแล้ว มาดูลูกที่เก้าค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ลูกที่เก้า ลูกที่เก้านะคะ ลูกที่สิบ ที่สิบนะคะ ลูกที่สิบเอ็ด ลูกที่สิบสองค่ะ ลูกที่สิบสอง ลูกที่สิบสามค่ะ ลูกที่สิบสาม ลูกที่สิบสี่ค่ะ ลูกที่สิบสี่ ลูกที่สิบห้าค่ะ เหลืออีกสามลูกเอาให้หมดเลยนะคะ สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็สิบแปด สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็สิบแปดค่ะ อ่ะ สิบแปดค่ะ อ่า มาดูกันค่ะ สิบแปดนะคะ เขาบอกว่า สิบแปด ลูกหนึ่งโลนะ โดยประมาณนะคะ โดยประมาณค่ะ โดยประมาณเลย ทีนี้นะคะ อ่ะ เทลงไป เทปุ๊บ เทไปนะคะ เทปุ๊บนะคะ ทีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เอาช้อนนะคะ ช้อนขูดเนื้อกับเม็ดนะคะ ให้แยกออก ให้น้ำนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปกรองใส่ขวด หนึ่งร้อยยี่สิบซีซีค่ะ ขูดอะค่ะ ขูดให้เราได้น้ำเยอะที่สุดนะคะ เพราะมันก็คือกำไรของเราทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ ขูดไปเลยค่ะ ขูดไปให้ที่สุด ที่สุด ที่สุดนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเหลือ เหลือเม็ด แล้วก็เนื้อแบบนี้นะคะอ่าอย่างนี้เราก็มากรองใส่ขวดหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีขอทักทายลูกค้าก่อนนะคะสวัสดีค่ะน้ำส้มคั้นค่ะ สดเลยนะคะขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีค่ะยี่สิบห้าบาทไม่ใส่เกลือไม่ใส่น้ำเชื่อมค่ะ
เอาเอา
หนึ่งขวดนะคะลูกค้าจะดื่มเลยหรือว่าลูกค้าอยากจะ ลูกค้าจะดื่มเลยหรือว่าจะจะใส่ถุงกลับบ้านคะ
ใส่ถุงกลับบ้าน
ใส่ถุงกลับบ้านได้เลยค่ะยี่สิบห้าบาทค่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเราขอแพ็คให้ลูกค้าก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะคะ ขอโทษทีนะคะพี่ ได้ค่ะได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวขอเบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอแพ็คให้ลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะของคุณพี่นะคะหนึ่งขวด คุณพี่วันนี้เป็นคุณพี่ท่านที่สามนะคะขวดที่สามของวันเลยนะคะอ่า นี่เลย ยี่สิบห้าบาทนะคะขอบคุณมากเลยวิขายของได้แล้วเห็นไหมค่ะ มีมีเศษห้าบาทนะคะได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะขอบคุณมากค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ <laughs> โอ้ยพี่น่ารักมากเลยนะคะอ่าทุกคนขอบคุณพี่ไปแล้วนะคะทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะน้ำส้มคั้นไหมคะ แวะมาใหม่นะคะเฮีย
ครับ
ขอบคุณมากค่ะต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะส้มสิบแปด สิบแปดอะไรคะสิบแปดลูกหนึ่งโลมาดูกันเลยค่ะเต็มแก้วเลยนะคะเรามาตวงกัน มาตวงว่าได้กี่ขวด อืม หนึ่งขวดนะคะ สองขวดค่ะ สามขวดค่ะทุกคน สามขวดเดี๋ยวไปหยิบขวดแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สามขวดนะคะอ่าอันนี้ อุ้ยทุกคน สี่ขวดจริงๆอ่ะ ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะได้สี่ขวดทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตนะอันนี้นะคะขวดที่หนึ่งอ่านี่ค่ะขวดที่หนึ่ง ขวดที่หนึ่งนะคะ ขวดที่สอง น้ำส้มค่ะน้ำส้มคั้นไหมคะเฮีย สวัสดีค่ะ น้ำส้มคั้นค่ะไม่ใส่น้ำเชื่อมไม่ใส่เกลือนะคะน้ำส้มคั้นสดๆเลยแล้วก็ขวดที่สี่นะคะทุกคนหนึ่งกิโลนะหนึ่งกิโลสิบแปดลูกได้สี่ขวดค่ะ ดีใจไหมนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะเป็นวันที่ดีของทุกคนเลยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเป็นที่รักของทุกคนนะคะพบกันได้นะคะที่ซอยประชาอุทิศสามสามประชาอุทิศห้าเก้านะคะเข้าได้สองทางนะคะอ่ะแล้วก็ประชาอุทิศทุ่งครูนะคะทุกคนพบกันนะแวะมาอุดหนุนได้นะคะมาทักทายมาเซฮัลโหลมาทานข้าวกันได้เลยมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ